สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับหุ้น ITV เนี่ยนะครับมีคำอธิบายจากสมชายแสวงการ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่าสวสมชายยกกฎหมายแพ่งมัดพิธาเป็นเจ้าของหุ้นสมบูรณ์แล้ว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายสมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าเป็นวุฒิสมาชิก สมชายได้โพสต์ Facebook นะครับกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นเนี่ยนะครับ สมชายบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า คดีพิธาถือหุ้นสื่อ ITV เนี่ยนะครับ จะอ้างเรื่องการเป็นผู้จัดการมรดกมาตั้งแต่บิดาเสียคือเมื่อปี 2549 ผ่านมา 17 ปีแล้วนะครับยังไม่ได้แบ่งมรดกก็ยังปฏิเสธการเป็นผู้ถือหุ้น ITV ไม่ได้อยู่ดีแหละครับ เพราะ 1 การเป็นเจ้าของหุ้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่เจ้ามรดกเสียชีวิต หุ้นนั้นตกเป็นของทายาททันทีที่เจ้ามรดกเสียชีวิตตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1599 เนี่ยนะครับเมื่อบุคคลใดตายมรดกของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาทดังนั้นการที่นายพิธาอ้างว่าไม่ใช่หุ้นของตนแต่เป็นกองมรดกและตนมีฐานะเป็นเพียงผู้จัดการมรดกเนี่ย ไม่ถูกต้องนะครับเพราะอะไร เพราะว่าจุดแรกเลยคือนายพิธาเนี่ยคือหนึ่งในทายาทโดยธรรมนะครับหุ้นนั้นตกเป็นของนายพิธาและทายาทคนอื่นด้วยทันทีที่บิดาเสียชีวิต ประการต่อมาคือนายพิธาเนี่ยแสดงตนรับโอนหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกและในฐานะทายาทโดยธรรมผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกแล้วเนี่ยการเป็นเจ้าของหุ้นในส่วนของนายพิธาจึงสมบูรณ์แล้วนะครับ ข้อที่2ครับ บริษัท ITV เนี่ยแจ้งว่ายังประกอบกิจการอยู่ แล้วก็มีรายงานแสดงผลของกิจการไม่ว่าจะเป็นการขาดทุนหรือว่ากำไรก็แล้วแต่นะครับ ทำให้วินิจฉัยเป็นอื่นไม่ได้เลยนะครับว่านายพิธาเนี่ยยังคงเป็นผู้ถือหุ้น ITV ที่เป็นลักษณะของสื่อมวลชนอยู่ อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยวินิจฉัยคดีธนาธรถือหุ้นสื่อมวลชนวีลักษณ์มีเดียทำให้ขาดคุณสมบัติและก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาแล้วนะครับ การจะไปอ้างบอกว่าถือหุ้นข้างน้อยไม่อาจจะไปครอบงำกิจการได้และจะต่อสู้เรื่องการขัดกันระหว่างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอดีตกับคำวินิจฉัยของศาลฎีกาปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต่อสู้กันได้นะครับส่วนศาลจะเห็นชอบด้วยและจะวินิจฉัยตามข้อต่อสู้ด้วยหรือไม่ก็เป็นกรณีที่จะต้องสู้กันต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ จึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับที่จะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดเท่านั้นแหละครับ ไม่มีทางเป็นอื่นได้เลย จบข่าวนะครับ